มีอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วก็มีโรคเสี่ยงทั้ง
ครับ
7 ประการที่บอกไปนะคะ ที่เราย้ำกันตั้งแต่ช่วงเช้า วันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งดีไหมคะ
ย้ำอีกรอบหนึ่งฮะวันนี้เนี่ยดีเดย์เหมือนกัน1พฤษภาคมให้การจองคิวเพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ทาง
ค่ะ
LINE Official หมอพร้อมไม่ใช่แอปพลิเคชันนะฮะ LINE Official เข้าไปใน LINE โปรแกรมสีเขียวๆที่เขียนว่า LINE เนี่ยนะครับในโทรศัพท์เข้าไปแล้วท่านสามารถที่จะลงชื่อลงทะเบียนเพื่อจองคิวได้เลยด้วยตนเองจะให้ลูกหลานทำก็ได้เพราะว่าบางคนบอกว่าแก่แล้วเนี่ยนะครับเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายแล้วใช้โทรศัพท์ไม่คล่องลูกหลานลงให้ไม่จำกัดจำนวนเลย
ค่ะ เขาจะมีช่องที่บอกเลยว่าลงให้ผู้อื่น
นะฮะ ใช่
นั่นแหละค่ะก็เข้าไปคลิกได้เลยนะคะ
ฮะ
วันนี้โทรศัพท์ของเราเนี่ยทั้งวันเนี่ยก็จะมีพูดเรื่องของหมอพร้อมกันที่ส่วนใหญ่
เรื่องนี้เยอะมาก
หมอพร้อมนี่กันล้วนๆเลยนะคะแล้วก็แต่ละคนก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปบางคนถามว่าเอ๊ะที่บอกว่านอกจากที่จะลงที่
ฮะ
LINE Official หมอพร้อมแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าไปที่โรงพยาบาลที่เรามีสิทธิ์รักษาก็ได้คือโรงพยาบาลที่เรามีชื่ออยู่แต่ก็ถามต่ออีกว่าโรงพยาบาลเป็นเอกชนได้ไหมถ้าเรารักษาที่เอกชนได้หรือเปล่า
ทำอย่างอื่นได้ไหม อันนี้ก็ทุกโรงพยาบาลนะครับสามารถที่จะบริการให้การฉีดวัคซีนได้
ใช่ค่ะ
นะครับให้ดูความสะดวกของเราเป็นหลักอย่างที่พี่เอบอกเมื่อกี้3ช่องทางนะ LINE เนี่ยไม่ใช่ทั้งหมด LINE เป็นเพียงแค่เครื่องมือหนึ่งให้รับการฉีดได้ตรงกลุ่มเป้าหมายแล้วก็รวดเร็วที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครสะดวกเข้า LINE ขอให้ทำแต่ถ้าไม่มีจริงๆไม่ต้องพยายามหาซื้อโทรศัพท์นะฮะให้ไปโรงพยาบาลที่ท่านมีประวัติรักษาหรือติดต่ออสม.ในต่างจังหวัดถ้าในกรุงเทพก็จะเรียกว่าอสสนะครับอาสาสมัครสาธารณสุขในกรุงเทพติดต่อเขาไปเพื่อที่จะบอกว่าเราเนี่ยอยู่ในกลุ่ม2กลุ่มนี้ซึ่งมีประมาณ16ล้านคนผู้สูงอายุอยู่ที่ประมาณ11ล้านกว่าคนแล้วก็กลุ่มที่มีโรคประจำตัว7กลุ่มโรคอีกประมาณ7ล้านกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องได้ฉีดในระยะนี้เขาเรียกว่าระยะที่ 2ระยะแรกฉีดพวกหมอพยาบาลระยะที่2ฉีดผู้สูงอายุแล้วก็ผู้มีโรคประจำตัวระยะที่3ก็จะฉีดให้กับผู้ที่เป็นบุคคลทั่วไป
ค่ะ ค่ะ บุคคลทั่วไป ค่ะ
นะฮะ
นะคะแล้วก็ช่วงนี้คนที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ยังไม่ต้องไปลงทะเบียนนะคะ
ครับ ยังไม่ต้องลง
ลงให้กับผู้สูงอายุได้แต่ตนเองอย่าเพิ่งไปแย่งสิทธิ์ท่านนะคะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยที่เขาจะเก็บไว้มันก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะเรื่องของข้อมูลด้วยทีนี้มันมีไทม์ไลน์อยู่ค่ะเราเริ่มลงทะเบียนวันนี้วันแรก1
ใช่ ครับ
พฤษภาคมนะคะลงต่อเนื่องไปได้จนถึงประมาณวันที่6 มิถุนายนแหละนะคะเราก็จะเริ่มฉีดคือ7 มิถุนายนของกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัว7โรคด้วยกันนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นค่ะจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้ลงแล้วนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคม 64 แล้วก็ช่วงเดือนสิงหาคม 64 ก็จะเริ่มฉีดให้กับประชาชนทั่วไปด้วย
เขาบอกว่าระยะ2เนี่ยที่จะฉีดให้กับคนแก่กับผู้ที่มีโรคประจำตัวก็คือวันที่7มิถุนา
ใช่ค่ะ
จะเริ่มฉีดกันเข็มแรกนะฮะขออนุญาตสักครู่หนึ่งเนื่องจากคลิปมันก็ค่อนข้างสั้นแล้วก็รายละเอียดชัดเจนเนี่ยนะครับจะชวนคุณผู้ชมไปดูขั้นตอนของการลงทะเบียนด้วย LINE Official หมอพร้อมจะได้เข้าใจกันพร้อมกันคลิปจากกระทรวงสาธารณสุขเชิญฟังเลยครับ พร้อมไหมฮะอ่ะคลิปยังไม่พร้อมนะครับเดี๋ยว
แต่หมอพร้อมแล้วนะ
รอ
<laughs> ช่วงนี้ก็ว่างๆก็ลองไปดูก่อนคือมีคำถาม
นะอ่ะคิดว่าทีมงานเตรียมเอาไว้แล้วไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูกันใครมีปัญหาเรื่องนี้แหละครับเรื่องของ LINE Official หมอพร้อมเข้าไม่ได้หรือว่าเนื้อหาขัดข้องยังไงก็ถามมาให้เราช่วยเหลือกันได้
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ถามต่อนะคะมีคุณผู้ชมจากทางบ้านคุณจุฑาพันธ์เขาถามว่าผู้ร้องเนี่ยได้สอบถามว่ากรณีที่มีอายุ60 ปีแล้วจะได้รับสิทธิลงทะเบียนวัคซีนเลยหรือไม่
ครับ
หรือว่าจะต้องมีโรคประจำตัวด้วย คือ60ต้องบวกโรคประจำตัวด้วยไหมไม่ต้องนะคะ
<laughs> ไม่ต้องฮะ
มีอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลย
ใช่ครับคือเป็นกลุ่มแล้วก็มีคำถามหนึ่งก็คือว่าเราเนี่ยเพิ่งจะมามีโรคประจำตัวในช่วงไม่กี่ปีมานี้แล้วก็ในแง่ของประวัติเนี่ยยังไม่ได้อัปเดตก็ถามว่าเอาแล้วลงทะเบียนในหมอพร้อมเนี่ยข้อมูลยังไม่ขึ้นทำอย่างไรก็ง่ายที่สุดก็คือไปโรงพยาบาลเลยแล้วก็บอกเขาว่าเราเป็นโรคประจำตัวหรือว่าติดตามอสมอสสก็ได้นะฮะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้คลิปพร้อมแล้วค่ะน้องยอดค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
คลิปพร้อมนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปพร้อมกันการลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนนะครับผ่านหมอพร้อมจากกระทรวงสาธารณสุขเชิญครับ
12 ฟังก์ชัน การใช้ Line Official Account หมอพร้อม เพียงคุณเพิ่มเพื่อน ลงทะเบียน กดยอมรับข้อกำหนด กดยินยอมให้แจ้งเตือนและกดรับทราบ กรอกเลขบัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์ กดบันทึก หากไม่มีข้อมูลในระบบ ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวและกดบันทึก หน้าจอจะยืนยันการลงทะเบียนสำเร็จ ถ้าต้องการลงทะเบียนแทนบุคคลอื่น เลือกเพิ่มบุคคลอื่น ระบุความสัมพันธ์ กรอกเลขบัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์เช่นกัน จากนั้นมาตรวจสอบและยืนยันสิทธิการรับวัคซีน โดยเข้าไปที่จองฉีดวัคซีนโควิด -19 เพื่อตรวจสอบรายชื่อ กดลงทะเบียนฉีดวัคซีน แล้วจะได้รับข้อความแจ้งยืนยัน ขั้นตอนการจองคิวฉีดวัคซีน กดเมนูจองฉีดวัคซีนโควิด -19 เลือกจอง กดรับสิทธิ์ ทำแบบคัดกรองและกดบันทึก หน้าจอจะแสดงการบันทึกข้อมูลคัดกรองเบื้องต้นเรียบร้อย แล้วกดยินยอม เลือกโรงพยาบาล เลือกวันเวลา กดยืนยัน คุณจะได้รับข้อความยืนยันนัดหมายเข้ารับวัคซีน กรณีเปลี่ยนคิวจองฉีดวัคซีน เลือกเมนูการจองวัคซีน ทำการเปลี่ยนการจอง ระบุวันเวลาใหม่ คุณจะได้รับข้อความยืนยันนัดหมายใหม่ ก่อนถึงนัดหมายฉีดวัคซีน 1 วัน จะได้รับข้อความแจ้งเตือนรับวัคซีนเข็มที่ 1 โดยหลังจากฉีดวัคซีนแล้ว จะได้รับข้อความยืนยันและใบแจ้งอาการข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น จากนั้นทำแบบประเมินอาการไม่พึงประสงค์ ภายใน 1 วัน 7 วัน และ 30 วัน และจะได้รับข้อความแจ้งเตือนให้รับวัคซีนเข็มที่ 2 เมื่อได้รับวัคซีน 2 เข็มแล้ว จะได้รับข้อความยืนยันจากหมอพร้อม พร้อมทั้งจะได้รับใบรับรองการฉีดวัคซีน โดยสามารถสแกน QR Code เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง และทำแบบประเมินอาการไม่พึงประสงค์ หลังรับวัคซีนเข็มที่ 2 เช่นกัน หมอพร้อม พร้อมแล้วที่จะดูแลคุณด้วยความห่วงใย เพื่อคนไทยปลอดโควิด